เท่ากัน พอหลังจากนั้นเนี่ย นักเรียนลองดูสิคะว่า บริเวณไหนร้อนขึ้นเร็วที่สุดตอบได้ไหมคะ ใช่ค่ะเขตร้อนนักเรียนต้องตอบได้แน่ตัวเลขมันบอกอยู่นะคะ ส่วนเขตอบอุ่นนั้นก็ ร้อนน้อยกว่าเขตร้อน เขตหนาว อุณหภูมิก็จะยิ่ง น้อยลงไปอีกนะคะ นี่เราเปรียบเทียบแค่ สามสิบนาที นักเรียนลองคิดดูสิว่า ถ้าเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น นะคะเป็นเวลานานๆหลายเดือน นักเรียนคิดว่าบริเวณต่างๆของโลก ได้รับพลังงานจากดวงอาทิตย์เท่ากันไหมคะ นักเรียนคงจะตอบได้แล้วนะคะว่าตอนนี้ไม่เท่าแต่อาจจะมีนักเรียนบางคนไม่เข้าใจว่าทำไมบริเวณเขตร้อนเนี่ยมันจึงร้อนที่สุด นะคะ กิจกรรมนี้ครูมีของเล่นใหม่ นะคะ ไฟฉาย ไฟฉายนี้หาง่ายมากเลยครูซื้อมาสิบบาทเอง นะคะเราจะเอาแก้วเนี่ยมาวางไฟฉาย นะคะสำหรับวางไฟฉาย แล้วก็มีอีกอันนึงนะคะกระดาษกราฟ กระดาษกราฟเนี่ยนักเรียนก็มีอยู่แล้วนะคะ เราสามารถเอามาใช้ได้ถ้าจะถือให้แน่นๆ จับได้แน่นๆถนัดมือเราก็เอาไปเอากระดาษกราฟไปติดบนกระดาษแข็งไว้นะคะเหมือนกับที่คุณครูทำ นะคะ คราวนี้เรามาดูกันซิว่า เราจะหาคำตอบว่าทำไมบริเวณเขตร้อนจึงร้อนกว่าบริเวณเขตอื่นได้อย่างไรครูจะสาธิตกิจกรรมนี้ให้นักเรียนดู นะคะ เพื่อให้นักเรียนเห็นนะคะช่วยดับไฟหน่อยได้ไหมคะ นักเรียนเห็นชัดไหมคะเนี่ยอ่า นะคะ แสงตกลงบนกระดาษกราฟนะคะ เอาละครูจะวงไว้ นะคะวงไว้นี่ มีแสงแค่นี้ นะคะ แต่เดี๋ยวคุณครูจะเอนกระดาษกราฟ สังเกตนะแสงตกตอนนี้ตกตรงๆเขาเรียกตกตั้งฉาก พอครูเอนกระดาษกราฟ โอ้โหเห็นอะไรเพิ่มขึ้นคะเนี่ย พื้นที่รับแสงครูวงใหม่ละ เพิ่มขึ้นมากเลยเห็นไหมคะ สมมุติว่าไฟฉายนี่คือดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์ดวงเดียวกันนี่แหละ แต่บริเวณ แรกที่แสงตกตั้งฉาก หรือแสงตรง มีพื้นที่รับแสงน้อย พลังงานต่อหนึ่งหน่วยพื้นที่เป็นไงเยอะไหมคะ เยอะ นักเรียนเห็นได้จากการที่มันสว่าง แต่พอครูให้แสงอาทิตย์ตกเฉียง นะคะ พื้นที่รับแสงเพิ่มขึ้นความสว่างลดไหมคะ ลดลง เพราะแสดงว่าพลังงานที่ได้รับต่อหนึ่งหน่วยพื้นที่ก็ลดลงด้วย นะคะ ถ้านักเรียนเข้าใจแล้วครูจะเปิดไฟแล้วก็เรามาคุยกันต่อค่ะ ช่วยเปิดไฟหน่อยค่ะ เอาละค่ะ นักเรียนเข้าใจแล้วว่าบริเวณ เขตร้อนแสงตกตั้งฉาก ในขณะที่บริเวณอื่นๆ แสงตกเฉียงลงบนพื้นที่ นะคะจริงๆแล้วแสงจากดวงอาทิตย์เป็นแสงตรงเหมือนกันนะคะ เพียงแต่ว่าเมื่อไปถึงพื้นที่เนี่ยมันเฉียงกับพื้นที่หรือตั้งฉากกับพื้นที่เท่านั้นการที่แสงตกตรงหรือตกเฉียงเนี่ยมันมีผลต่อการเกิดฤดูอย่างไร ครูได้เกริ่นไปตั้งแต่ต้นแล้วจำได้ไหมคะว่าประเทศส่วนใหญ่นั้นอยู่ในเขตอบอุ่น เพราะฉะนั้น ตำรับตำราส่วนมากก็จะพูดถึงเรื่องเขต ฤดูในเขตอบอุ่นซึ่งเป็นเรื่องที่เป็นสากล คุณครูจะให้นักเรียน มาเรียนรู้การเกิดฤดูของคนส่วนใหญ่ก่อนนะคะแล้ว ชั่วโมงต่อไปเราจะมาเรียนกันว่าประเทศไทยเรามีฤดูแบบเขาหรือเปล่า เอาละค่ะ ถ้าจะให้เข้าใจว่าฤดูในเขตอบอุ่นเกิดขึ้นได้ยังไงครูพูดเฉยๆนักเรียนไม่เข้าใจหรอกค่ะ คงจะต้องมาทำกิจกรรมกันอีกสักหนึ่งกิจกรรมนะคะ เรามาดูกันนะคะ ว่าบริเวณเขตอบอุ่น มีฤดูเกิดขึ้นได้อย่างไร ก่อนอื่นมาดูอุปกรณ์กันก่อนนะคะลูกโลก ที่โรงเรียนนักเรียนคงจะมีนะคะ ลูกโลกก็คือแทนโลกของเรานี่แหละ นะคะ อุปกรณ์ชิ้นหนึ่งสำคัญมากคือโคมไฟ แต่ถ้าไม่มีนักเรียนใช้เทียนไขที่สว่างสว่างมากๆแทนก็ได้นะคะ และที่สำคัญมากๆเลย นักเรียนต้องวาดวงโคจรของโลก นะคะจำได้ไหมวงโคจรของโลกนั้นเนี่ย เป็นวงรีแต่เกือบเกือบจะกลม เพราะนักเรียนต้องวาดนะคะ แล้วก็แสดงตำแหน่งนะคะต่างๆนะคะ ซึ่ง นักเรียนสามารถที่จะไปหาดูได้จากในหนังสือนะคะ กิจกรรมที่จะทำให้เรียนดูนี้นักเรียนจะเข้าใจว่ามันเกิดฤดู ขึ้นได้อย่างไรในเขตอบอุ่นนะคะ คงจะต้อง ดับไฟหน่อยนะคะ จึงจะเห็น การทดลองนี้ชัดเจน ค่ะ ครูจะเริ่ม ให้นักเรียนสังเกต การโคจรของโลก ไปรอบๆดวงอาทิตย์ นักเรียนคงไม่ลืมนะคะว่าโลกมีการเคลื่อนที่ สองลักษณะ ลักษณะหนึ่งก็คือหมุนรอบ ตัวเอง แล้วขณะที่โลกหมุนรอบตัวเอง ก็จะเคลื่อนที่ไป รอบๆดวงอาทิตย์ไปด้วย นะคะ สังเกตนะคะ ขณะที่โลกหมุนรอบตัวเองก็ดี โคจรรอบดวงอาทิตย์ก็ดี แกนของโลกจะเอียงคงที่เสมอ นะคะ แกนของโลกไม่ส่ายไปส่ายมานะคะ ไม่ส่ายไปส่ายมา เอาละค่ะ ครูจะเริ่มที่ตำแหน่งที่หนึ่ง ที่ตำแหน่งที่หนึ่ง โลกจะโคจรเข้ามาสู่บริเวณนี้ประมาณวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนของทุกปี ณ ตำแหน่งนี้ แกนของโลก นะคะ เอียงโดยที่ขั้วเหนือเอียงเข้าหาดวงอาทิตย์ นะคะ ถ้าคุณครูเปิดไฟเมื่อขั้วเหนือเอียงเข้าหาดวงอาทิตย์นั้นเนี่ย นักเรียนช่วยกันสังเกตนะคะ ว่าแสงจากดวงอาทิตย์ ตกตั้งฉากบริเวณใด สังเกตดีๆ นักเรียนจะพบว่าแสงจากดวงอาทิตย์นั้นตกตั้งฉากบริเวณเหนือเส้นศูนย์สูตร นะคะ เหนือเส้นศูนย์สูตรนะคะ ตำแหน่งนี้เนี่ย นักเรียนลองดูสิคะว่า ซีกโลกเหนือเห็นไหมคำว่าซีกโลกเหนือที่ครูทบทวนไว้เนี่ย นะคะกับซีกโลกใต้เนี่ย ได้รับ พลังงานจากดวงอาทิตย์เท่ากันไหมบริเวณไหนมากกว่าบริเวณไหนน้อยกว่าถ้าสังเกตนักเรียนจะบอกได้ว่าซีกโลกเหนือ จะได้รับพลังงานจากดวงอาทิตย์มากกว่าเพราะโลกมันเอียงขั้วเหนือเข้าหาดวงอาทิตย์ เพราะฉะนั้นเรามาดูที่เขตอบอุ่นกันสิ เขตอบอุ่นเหนือตอนนี้เป็นไงคะ ได้รับพลังงานจากดวงอาทิตย์เต็มๆเลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น ร้อนไหม ร้อนแน่นอน เขตอบอุ่นเหนือตอนนี้ก็เลยเข้าสู่ฤดูร้อน ในขณะที่นักเรียนดูที่เขตอบอุ่นใต้เนี่ยอยู่ด้านล่างอะนะคะได้รับพลังงานจากดวงอาทิตย์ น้อยกว่าใช่ไหมคะ ใช่เปล่าคะ น้อยกว่านะคะน้อยมาก ดังนั้นในเขตอุ่นใต้ก็เลยเป็นฤดูอะไรคะตรงข้ามกับฤดูร้อน ฤดูหนาว นะคะ นักเรียนสังเกตไหม ฤดู ในเขตอบอุ่นเหนือกับใต้นั้นเนี่ยมันจะตรงกันข้ามกัน นะคะ ทีนี้นักเรียนเคยสังเกตต้นไม้ไหม เมื่ออากาศร้อน ต้นไม้มันจะเป็นไงคะ คายน้ำใช่ไหมคะคายน้ำจนใบเหี่ยวเพื่อที่จะอยู่รอด เพราะฉะนั้นเนี่ย ช่วงนี้เนี่ยพืชพันธุ์ในเขตอบอุ่นนะคะเหนือเนี่ยเริ่มที่จะคายน้ำ นะคะคายน้ำจนกระทั่งโลกโคจรอย่าลืมนะคะโลกเขาจะโคจรต่อไปจนกระทั่งไปสู่ตำแหน่งที่สอง ตำแหน่งที่สองที่ครูหยุดนี้ประมาณวันที่ยี่สิบสามกันยายน นะคะประมาณวันที่ยี่สิบสามกันยายน นะคะ ในวันที่ยี่สิบสามกันยายนนี้ สังเกตนะคะแกนของโลกเอียงคงที่เหมือนเดิมไหม นะคะเหมือนเดิมนะคะสังเกตไหมขณะที่โลกโคจรแกนไม่ส่ายไปไหนเลย นะคะ นักเรียนสังเกตซิตอนนี้ แสงดวงอาทิตย์ตกตั้งฉากบริเวณใด ถ้านักเรียนได้สังเกตนักเรียนจะเห็นว่า แสงอาทิตย์เลื่อนลงมาตกตั้งฉากที่บริเวณศูนย์สูตร นะคะ สังเกตนะขั้วเหนือกับขั้วใต้เนี่ยห่างจากดวงอาทิตย์พอๆกันเลย นะคะเท่าๆกันเลย คราวนี้ ลองคิดย้อนกลับไปนิดนึง เมื่อกี้ บริเวณเขตอบอุ่นเหนือเนี่ย ร้อนจัดใช่ไหมคะ คราวนี้แกนของโลกเนี่ย ค่อยๆเอียงออกใช่ไหมคะ ที่ตำแหน่งที่หนึ่ง ที่ตำแหน่งที่หนึ่งขั้วเหนือเอียงเข้า พอมาตำแหน่งนี้ ขั้วเหนือเริ่มที่จะเอียงออก เพราะฉะนั้นเขตอบอุ่นเหนือซึ่งร้อนก็จะ เย็นลง ในขณะที่บริเวณเขตอบอุ่นใต้ นะคะ เมื่อกี้หนาวใช่ไหมคะ คราวนี้ ถ้านักเรียนสังเกตเขตอบอุ่นใต้จะได้รับพลังงานเพิ่มขึ้นแล้วนะคะก็จะอุ่นขึ้น พืชพันธุ์ไม้ในเขตอบอุ่นเหนือ ซึ่งร้อนจัดคายน้ำ ก็จะมาทิ้งใบจนหมด ตอนนี้ เพราะฉะนั้นเขตอบอุ่นเหนือเลยเข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วง ในขณะที่เขตอบอุ่นใต้ เมื่อกี้หนาวมาก พืชเนี่ย ยังไม่มีใบออกมาเลยนะคะ พอมาถึงตรงนี้อากาศอุ่นขึ้น พืชพันธุ์ไม้ก็เริ่มที่จะ ผลิ ใบ เขตอบอุ่นใต้เลยเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิ นะคะ โลกหมุนต่อไปอีกนะคะ อย่าลืมนะคะ โลกหมุนรอบตัวเองแล้วก็โคจร รอบดวงอาทิตย์นั้นเนี่ยในทิศทางที่ทวนเข็มนาฬิกาเพราะนักเรียนก็จะต้อง